วันนี้ผมก็จะมาเฉลย O-NET ข้อที่โจทย์ยาวที่สุดที่ทุกคนน่าจะขี้เกียจอ่านกัน ใน O-NET ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ก็ เข้าไปเริ่มกันเลย
ก็นะครับโจทย์มีอยู่ว่าหน่อยมีภาชนะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจำนวนห้าใบ แต่ละใบมีขนาดเท่ากัน ภายในภาชนะ แต่ละใบกว้างเจ็ดเซนติเมตร ยาวสิบเซนติเมตร สูงสิบสองเซนติเมตร หน่อยต้องการบรรจุสบู่เหลวลงในภาชนะทั้งห้าใบนี้ โดยให้แต่ละใบมีปริมาตรสบู่เหลวเป็นสามส่วนสี่ของความจุภาชนะ ถ้าร้านค้าขายสบู่เหลวเป็นถุง ถุงละห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วหน่อยต้องซื้อสบู่เหลวอย่างน้อยกี่ถุง จึงจะบรรจุสบู่เหลวลงในภาชนะตามที่ต้องการได้ครบทุกใบ
ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมาหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ ก็โจทย์เขาบอกว่าปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี้ยมัน กว้างเจ็ดยาวสิบสูงสิบสองก็มาหากว้างคูณยาวคูณสูงก็คือเจ็ดคูณสิบคูณสิบสองแต่เขาบอกว่าเขาจะใส่เข้าไปใน ภาชนะนั้นแค่สามส่วนสี่ของมัน ก็เอาเจ็ดคูณสิบคูณสิบสองเอาไปคูณกับสามส่วนสี่แล้วเราก็เอาสิบสองมาตัดกับ สี่ก็จะ ได้เจ็ด คูณสิบคูณสามคูณสาม เท่ากับเจ็ดสิบคูณเก้า ก็เท่ากับ หกร้อยสามสิบ แล้วหกร้อยสามสิบคือแค่ภาชนะเดียวเขาบอกว่าเขาจะเอาห้าภาชนะ ก็ต้องเอาไปคูณห้าแต่ก่อนจะคูณกันก็เราควรจะเอามาหารห้าร้อยก่อนเพราะว่า ยังไงคูณกันเสร็จก็ต้องเอาไปหารอยู่แล้วเราเอามาตัดก่อนมันจะง่ายกว่า ก็จะเอา ห้าตัดกับหนึ่งร้อยหนึ่งเอ้ยห้าตัดกับห้าร้อย ก็จะได้แค่หนึ่งกับหนึ่งร้อย หกร้อยสามสิบหารด้วยหนึ่งร้อย
ก็จะเหลือแค่หกจุดสาม หกจุดสามก็เท่ากับเจ็ดตอบเจ็ดครับ